คณะเรามีใครจะย้ายลำไหมครับ
สิบห้านาฬิกา
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะไข่นะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ หาดทรายสวยนะครับ บริเวณเกาะไข่แห่งนี้ จะเป็นมื้อกลางวันของเรา
ผมอนุญาตให้ลงทะเล ของเราเตรียมพร้อม
ทานเยอะนะครับ ทานเยอะๆ โอ้โห นี่เต็ม บำรุงด้วยสลัด อร่อยไหมครับ
แซ่บอยู่ครับยังไม่ทันได้กิน
ใช่ ขาดส้มตำปู นี่ก็หมึกย่างครับ หมึกย่าง ครับ เป็นบรรยากาศพักผ่อนนะครับ นี่กลับกันบรรยากาศพัก ยามบ่ายนะครับ เพียบเลยครับปลา ตอนนี้ เต็มไปหมดแล้วครับปลาบริเวณนี้นะครับ โอ้โห
เออมันเปียกได้ไง คนยังไม่กล้ายืม
เพียบเลย
เอาดิ
กับบรรยากาศที่ฝูงปลานะครับ มาล้อมรอบคณะเรานะครับ ตอนนี้เต็มไปหมดแล้วครับปลา อันนี้เรียกปลาอะไรคะ
ปลาทะเล
ปลาทะเล ตอนนี้เราก็จะลงไปดูใต้น้ำว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โห โอ้เป็นไงครับปลา ตอนนี้ปลาเพียบเลย เป็นทีมงานของเรานะครับ เขียวอึงลึง อำลาแล้วครับเกาะไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่พักทานข้าว ตอนนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เสร็จสิ้นภารกิจของการ ดำน้ำแล้วก็ชมทะเลพีพีครับ สักภาพนะครับสักภาพขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานนะครับทุกๆคนที่ดูแลเราอย่างอย่างดีสำหรับวันนี้นะครับ นี่ก็กลับเข้าสู่บริเวณฝั่งนะครับ กัน มากันแล้วนะครับ มาแล้วครับ บรรยากาศสระน้ำของโรงแรมนะครับตอนนี้ ครับการแข่งขันได้เกิดขึ้นแล้วครับ โอเคครับ มาละ สูสีครับสูสีโอ้
เอามือนะ
เอาเมตรสิบ เมตรเจ็ดตรงนั้น
นี่ก็กำลัง สนุกกันที่ริมสระน้ำนะครับของโรงแรม โอ้โห น้ำกระจาย